ย่าคุณบ๊ายบายกล้องนี้เนี่ยบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้อง
เว้นระยะห่างนิดนึงนะครับ
จังหวัดนครนายก เท่งเถิดเทิง สุดดีใจได้บวชโหงวเฮ้งลูกชายสุดที่รัก เท่งเถิดเทิงพร้อมครอบครัวสุดดีใจได้บวชโหงวเฮ้งนายอัครพงษ์ พงษ์สุวรรณลูกชายสุดที่รัก ณ วัดอุดมธานีพระอารามหลวง เมื่อเวลา 8:09 น.ของวันที่ 4 มีนาคม 2565 ที่วัดอุดมธานี ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เท่งเถิดเทิง หรือนายพงศักดิ์ พงษ์สุวรรณ และนางมาลา พงษ์สุวรรณ ได้จัดงานบรรพชาอุปสมบทโหงวเฮ้งนายอัครพงษ์ พงษ์สุวรรณ อายุ 26 ปี ณ ที่วัดอุดมธานี พระอารามหลวง โดยมีการจัดตั้งขบวนแห่นาคหน้าซุ้มประตู วัดอุดมธานี โดยมีหม่ำจ๊กมก ตุ๊กกี้ชิงร้อย ต๋องชวนชื่น ศิลปินดารา นักร้อง และเพื่อนนาคมาร่วมในงานเป็นจำนวนมาก ตั้งริ้วขบวนแห่รอบพระอุโบสถ 3 รอบ และนำนาคกราบพัทธสีมาหน้าอุปสมบทพร้อมโปรยทาน จากนั้นเท่งเถิดเทิง นางมารา บิดามารดา และญาติได้จูงนาคผ่านซุ้มประตูเข้าไปในพระอุโบสถทำพิธีบรรพชาอุปสมบท โดยมีพระครูโพธิญาณโสภณที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายก เจ้าอาวาสวัดโพงาม เป็นพระอุปัชฌาย์ในการบรรพชาโหงวเฮ้งนายอัครพงษ์ พงษ์สุวรรณ โดยได้รับฉายาอัคควังโส แปลว่าผู้มีวงอันเลิศ หลังจากเสร็จพิธีอุปสมบท ได้เชิญพ่อแม่พี่น้องและญาติญาติร่วมถ่ายภาพหมู่ในพระอุโบสถ จากนั้นได้นิมนต์พระใหม่รับถวายปัจจัยจากญาติโยมที่มาร่วมงานและทำพิธีฉลองพระบวชใหม่ที่ศาลาวัดอุดมธานีเป็นอันเสร็จพิธี อำพลเทียนงาม ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดนครนายกเรื่องจริงผ่านเลน สนองแท่นสูงเนิน ผู้สื่อข่าวจังหวัดลพบุรีรายงาน ไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว ดร.อเนก พันธุรัตน์ ผู้บริหารงาน AND TV ออนไลน์
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ขยับมาใกล้ๆเราขยับ ประนมมือไว้แล้วก็เอาค้างไว้ก่อนมองกล้องนะ เอาละหันหลังกลับไปหาพระองค์
เธอได้มีกุศลศรัทธา ก่อนที่เธอ จะนุ่ง มา สัมพุทธัสสะ
พี่เลี้ยง เอาค้างไว้ด้วย
ปัตมังปจังระเปตโป
เตปะโต สัจจกาโลภูตกาโล ยังชาตัง
มหาปุราปริปุเรนติสา รัง เอตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัตมิจ
จากได้นาม จากการได้อุปสมบทในคราวครั้งนี้ก็ได้เกิดอานิสงส์
อันนี้ของ หลวงพี่ยิ้มหวานมากเลยเพคะ